สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนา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 ย
<laughs> กลับมาแล้วนะครับหลังจาก
นายเนอร์
ไปแอลแม่จันมาสองสามวันแฟนคลับมาแอลหา เอฟ ซี แม่จันทุกคนทุกคนก็ตู้ม่วนกันขนาดนะครับ
หลับจะได้นี่
เดี๋ยวเขาจะแนะนำสูตรวันนี้ไอ้บุญจะแนะนำสูตรอย่างครับ
แกงงุ่นใส่ เออแกงงุ่นใส่ป่า
เป็นกุ้นใส่ป่า
เออปลากาย
ไม่ใช่แกงปลาซิ่ง
ไม่ใช่ปลานะ
<laughs> นี่เป็นปากไก่
อืมปลากายตอนหนึ่ง
ต่อเนื่อง กับคลิป ของ F เอฟ ซี นะครับเพราะว่า เขาจะแกงแกงวุ้นอีเนาะนี่นะครับ
วุ่นมา นี่วุ่น
แกงงุ่นใส่ปลามันจะแกงป่าใส่งุ่น
วุ้นเส้น เดี๋ยวไอ้มือไอ้บุญแนะนำน้ำพริกก่อนนะครับมืออาชีพต้องคนนี้บุญน้ำพริกอืม
เดี๋ยวมีอย่างฝรั่งวะเนี่ยลืมไปแล้ว
เอา
นี่พริก
ครับแต่พริกกว่าผม
อันนี้บวแควนเนาะนี่แกนหอมป้อม
อ๋อใส่เครื่อง ครับ
คานี่คา
อ๋อใส่คาตัว นะครับ
จะไข่ จะไข่
ครับ
เกลือชูรสกะปิ
ครับ
นี่รสดี
ครับ
อันนี้กระเทียมแดงเออหอมแดง
เอ๊ะ หอมแดง
เออนี่หอมขาว
เออใส่หอมขาวตัว
กระเทียม
เนาะโอ้อีละสูตรน้ำพริก การทำแกง แกงป่าใส่วุ้นนะครับนี่เป็นเนื้อปลากายที่เขาลาบมาแล้ว ต่อเนื่องนะครับจากคลิป อ่ะไอ <laughs> เก็บอยู่ครับพี่ <laughs> นี่ผมเก็บ
เก็บกา
<laughs> คนมาแต่นี่นึกว่ามักเก็บขนาด แต่จริงๆต้นตำรับต้องอยู่ปุ่นนะหน่อยบุญน้ำพริกจัดการนะวะเนาะ
อืม
เออเออไอ้บุญนะจัดการ
มันต้องเอาพอดีพอดีบ่แจ๋วนี่เอา
อืม
อันนี้บ่ได้ใส่มันนัก
เออ
ไอ้บุญขอมันใหญ่หน่อย
หน่อย
เออมือมือ มือ
ลืม
มือหนึ่งของทีมงานชีวิตคนบ้านนอกบุญน้ำพริกนะครับ โอเคนะครับนี่สูตรน้ำพริก ทำแกงวุ้นนะครับใส่ปลา เนื้อปลาอย่างไอ้เราเขาเขาทำแบบปลาเป็นชิ้นได้ก่อนปลาดุกปลาอย่างเงี้ย
ได้
ได้กะ
ได้หมดได้กูป่า
ล่ะ
ได้ทุกอย่าง
แต่ป๋านี่ป๋านี่เขา
อ๋อ
หมูก็ได้
ต้องลาบอีกก่อนมันเป็นก้าง
อ๋อพวกปลาไก่ปลาเติม
ป่าเติมป่าไก่
หมูก็ได้เนาะ
ลาบแล้วอีกก่อน
หมูก็ได้
อ๋อครับครับโอเคไอ้
ได้ทุกอย่าง
หมูใส่ไก่กะเหมาะ
จัดการเลยครับ แต่
ใส่ไก่กะเหมาะ
ไก่ก็ได้
อ๋อใส่ไก่ไอ้จัดการเลยครับน้ำพริก ตึ้งจะลากกัน <laughs> มือน้ำพริก
เดี๋ยวตำบะแควนครับ
ไปแม่จ้างสองวันมาได้ลงคลิปแฟนครับจมขนาดแบบได้จะปิกไปหาทีมงานเมียนาย <laughs> เนี่ยนี่เขาเนี่ยหนาแน่น เออขอบคุณพี่สาวนะครับที่อยู่ประเทศอังกฤษเนาะ เปิดอัน สนับสนุนเสื้อมานะครับตอนนี้กำลังสั่งนะครับเนอะ
เดี๋ยวมานั่นเนาะ นั่นเอามาชงเนาะโรงเรียนเนาะ
เดี๋ยวได้กันกูคนครับเจ็ดแปดคนเขานี่
เรื่องไง
เปิดสนับสนุนมานะครับ
ทานไม่อยู่ข้าวอ่ะ
อันนี้ตำเครื่องก่อนนะครับเนาะแป๊บนะครับ สูตรเด็ด รับรอง <laughs>
เอากะเอา
สี่ห้าหก
เนี่ย
สิบสามแต่กีนับสิบแปดเลย
จุดเดิม จุดเดิมของไอ้บุญน้ำพริกเนี่ยนะครับนั่งต่ำโม มืออาชีพแต่ต่ำน้ำพริก
มันดัง
เนาะคุณมันดังอืม
อันนี้อันนี้ก็ใส่โอ้ลูกพี่
นี่ ทีมงานเขา
ใส่กันเดียวกัน
ของเชียร์นะครับ จากก่อนเปิดวางมากำเดียวไปพวกเห็นแล้วเนาะ <laughs> ตรงนี้มันกำลังติดทีมงานใหม่ก็ก่อนเปิดวางนี่ <laughs> อืม
ผมว่าอยู่ ผมว่าเจ้าอะ
อ่าผู้จัดการเทนนะครับซักสยามรอกำนะครับเสื้อกำลังสั่งเนอะกำลังสกรีนอยู่ <laughs> นะครับเหมือนกันนะครับที่สั่งเสื้อมาแล้วยังไม่ได้เสื้ออย่ามาจ้าครับ นั่นนะครับของมันหมดนะครับ
ตาครับ
รอกำส่ง
ตามีนัก
บอกว่าบักขี้เบ้าของคนขนาดอะ
เออเนาะเดี๋ยวต้องโทรหาละบักขี้เบ้านะครับคนที่ตามคลิปนะครับคุดบักขี้เบ้า สุด ไปเสาะบักขี้เบ้าทำกับข้าวนอนตาเนาะ แกงบักขี้เบ้านะครับ เร็วขนาดรู้ถ้าแล้วแกงไว้จะครบปีแล้วนี่ <laughs>
ที่เบา
เออ เฮ้ยซื้อกับวันนี้ตำน้ำพริกเหนื่อยๆไปไม่ไหนแก้ว
เอาแล้ว
ฮะได้ยัง
ของใครดีตอนนี้นะ
เออเออพ่อพวกแค่นี้ <laughs> บรรยากาศนะครับมันจะเสือกม่วนกันเหมือนเดิมนะครับพลิกมาหากัน
แล้วมงหนักอะ
ไม่ได้ป้ากันสามสี่วันแล้วคิดถึงกันปะทุ
เลยแขนเลย
ฮะลำวงนักแหละอ๋อเพิ่นไปแอวงานมาใช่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 เฮ้ยอันนั้นมาใจมาใจมาใจมาสู้ชู้นะ
เนาะ
ปู่ยังยกเลย
ยกแล้ว
ฮะ
ยังยังแล้วแล้ว
เอ๊ะ ไอ้ก็เจ็บปฏิเสธเหมือนกันนะ <laughs> ของมัก
ห้าม
อันนัว
เปิ้ลรู้แต่น้ำพริกเก่งเองแฟนคลับบอกว่าเอ้ยถูกชะตาขนาด
นะก็เขียวได้หยอกเล็กเล็กให้นะ
<laughs> เออ ได้เนาะติดทันน้อย <laughs> เออ ตอนนี้เขาทำเป็นวันวาเลนไทน์นะครับวันที่สิบสี่กุมภา
โอ้นี่กะ
เออโอ้แฟนครับทุกคนนะครับอาจจะลงจ้าไปนิดนึงขอให้มีความสุขนะครับ ฮัก เปิดห้องไว้ฮักไงฮักตัวเก่าฮักครอบครัว
หาวันว่าเลนไทน์อะไรเดี๋ยว
ฮักเป็นความวันความฮักนะฮักไปก็ได้ครับ เพื่อนฝูงเนาะ
เออนี่กะเมียด่าแต่เจ้าเลยวะเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ฮะโดนด่าตั้งแต่เจ้าเลยครับ
หกปีแล้วครับเนี่ยไม่หมดได้แล้ว
วาเลนไทน์นะ โอ
เออ้ หมดหมดวิ่งไปนี่มาเด้อจ้า มาเตะเลย
ตอนรับวาเลนไทน์ด่าแต่เจ้า
มาถึงแล้วด้วยนะ จมแล้ว
บุญพริกว่ะ
เดี๋ยวก็มา
ซื้อน้ำปูไปให้สักกระปุกกูพี่ อิ่มแล้ว
ตาเจ้า
เล่นเลยวาเลนไทน์วาเลนไทน์ น้องไซน้องไซอย่าไป
ตั้งเขาเดี๋ยวนี้เนาะ
บาเมียไม่ กินข้าว
กินหมูกระทะนะ
ซื้อข้าวกล้องพี่
<laughs> มกสั่งโค้แอลกอฮอล์นี่ไปก็ได้ซื้อข้าวกล่อง <laughs> เอาละครับวันนี้เขาจะเก่ง
เตือนให้จ้าทั้งน้อยเอ้า
วุ้น เออ
เดี๋ยวของเธอเดี๋ยวใช้ข้าวหอม
อืม
ข้าวหอม ห้องวันนี้มาคนนักเมียบางงาม
เออ
ข้าวหอมมาก่อน
นี่โอเคนะใส่เนาะ
เอาใช้ได้เลย
เสียดายผูกป้ากันเนาะ
จะกล้าข้าวหอม
มันเดี๋ยวมันมาอยู่
ฮะเดี๋ยวมาอยู่แหละ
มาก่ะ
เปลี่ยนไม่บ่ได้กะ
ให้เวลาเกินชั่วโมง
ใส่แล้วตัวจะไม่
ฮะ
เดี๋ยวจะมาอยู่
มันน่ะ
เออมามามาน้องมามาโอเค
ให้เวลาเกินชั่วโมง
<laughs> เออ
เอาใส่แล้วใครจะไม่น้ำมันเนี่ย
เอาเอาใจสักกำก่อนเนี่ย
เอา
เออ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ตั้ง
ใส่อะเอาใส่อะเดี๋ยวจะจัดการเองไง
<laughs> เออไอ้เลยเลยเลยไอ้อยากใส่กันไอ้นี่ตอนนี้อ่ะ
ข้าวหอมก่อน
เออเอาเอากระเทียมนะครับ หอมขาว
เอายัง
ค่าน้ำมัน
เอาพริก
เอาเอา
เอากะ
ลงเลย
ใส่เลยมันจะแฮมเร็ว
พริกลง
ตัวนี้พริก
น้ำนี่ไหนน้ำเจียน้ำตัว น้ำในครัวทำเนี่ย
ต้นปูมาละ
ที่สาว ที่อันสนับสนุนเขาที่อยู่อังกฤษนะเดี๋ยวนะเขามีเตาแก๊สละซื้อมาแล้วนะครับแต่วันละคลิปหน้าเขาจะเอามาละ วันนี้ผมตันขับไปหน่อย ป้าคนใจดีขนาดนั้นเพิ่นสนับสนุนเสื้อซื้อเสื้อให้กูคนกูคนนะ เนาะ อาเซิร์ตโอ้น้องขอบคุณแฟนคลับด้วยเนาะ
ครับครับขอบคุณครับ
เออนี่นะครับแฟนคลับแต่เนี่ยได้กูค้นเสื้อ กำลังสั่งอยู่นะครับ
ขอบคุณมากมากขอบคุณสูง
เนาะ
ป่าใส่เลย
เยอะ
อืม
มันจะแฮมด้วย
ขอบคุณจัดนักขอบคุณจัดหลายขอบคุณบัดไดหมูมีอย่างฮื้อ <laughs> เออมีแต่คลิปดีๆเนาะ
มีได้ดูตลอดเวลา
นำเสนออืม
ปีใหม่ก็มาเอาบอลนะเซิร์นเนอร์
<laughs> เออ
เอาป่าเอาถ่ายคลิป
แฟนครับ
ฮะ
อันนี้คือผลพอเอากะ
อืม แฟนครับ
พ่อ
ใส่เลยป่าโอ้ป่าฮัน
แฟนครับเขาอยู่เมืองแปะเพิ่นก็จะมานะครับ ถ้าเพิ่นกลับบ้านก็จะมาแอว
แต่เมื่อดึงคอท่านเลยปะ
นี่เป็นเนื้อปลานะเนื้อปลากาย โอ้ ถ้าเป็นปลาชิ้นกันอย่างอี้มันก็คั่วน้ำพริกมันก็
ตัวอี
อืม
เออค่อยก่อน
เป็นป่าเป็นนั่นนะ
ครับ
ปลาดุกก็ได้
ปลาเป็นไก่เนาะ
ไก่หมูได้หมด
แย่ไก่กับหม้อแกงชิ้นนี้นะ
แต่ โอ
แต่บุญว่าป่านี่เหมาะ
้ ฮะ
เจ้ามันก็ไปแล้ว
อย่างนั้นนะเนาะอันแกงไก่
มันตายแล้ว
มัน
ตายเจ้าอ่ะตาย
มันจะได้เนาะ
ผู้ใหญ่ผู้เขียน
<laughs> ไก่เก่งอะ
ได้ไหม
เสียดาย เป็นข้าวว่าเออ
ได้ดีขึ้นหน้าไหม
วันนี้จะลาบไก่วะ <laughs> ไก่ถ้าเสือตายว่าเปิ้นบอกกิน
แบบตาอย่าง จ้า
ขอโทษซึ่งสองสามร้อย
ก็เปิ้นนั้น อืม
เจ็บนะ
กุ้มกาได้กาอันจ่ายไหม
มันแจ้งมันแบบว่ามันแจ้งไอ้ชุดของมันแบบมันแบบ ย่อยอาหาร
โอ้เนื้อปลานี่เหมาะขนาดนะไอ้มันนี่กุนมันเละลงไปหนึ่ง
เอาไหมา ไหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันดึงนี่กะ
ไก่ไหมาเอา
เออมันปุเนาะ
อ่า เดี๋ยวมันดึงเจ็บ
โอ้เนื้อ
กินเลย
มันดึงบะมันดึงบะเละ
แต่
แล้วกับคนหัวว่าไก่บนตาย
ปิดตีนปิดตีนเนี่ย
นี่ เนื้อปลากายนะครับนี่นะโอ้สุดยอด
แต่เขาเดี๋ยวเขาก็ มันเข้าพริกหน่อย
ครับแม่นเนาะ
มา
เนื้อมันเด้งดีนะมันโดนความร้อนนี่นะโอ้สุดยอด
กูช้าง
เดี๋ยวมองเดี๋ยว
<laughs> ใจเย็น
กูช้างอ่ะ
สองคนนี่เคี้ยวกันดีขนาดนั้นมาอยู่ด้วยกันนี่นะ เฮ้ยแซวกันไงแก
หลานสาวมากอดคอลูกไปตัวก้นอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเขาเขาจะโดนเบาบางหารไต่ไม่ใช่ไต่เบาว่าถนน
ค่ะ
ล้มแบบดีเงี้ยหรอ้
โอ
ลำวงย่ำตีท้อหน้ามาหม่ำเงือดหางไอ้วะ นี่เถอะเหมือนก้องไอ้บุเขาจักไอ้บุญก็ตาเสิร์ไปผมไล่แบบ
อ้าว
หัวจ้องนะ
เนี่ยมันแค่ละใส่น้ำนะครับน้ำล้างโคกก่อนอันดับแรก ถึงจะได้ล้ำ เอ้ยงั้นเนาะแฟนคลับเปิ่นเห็น ก็ตึงไอ้บุญขนาดถูกชะตาขนาด
ไอ้บุญ
วันไหนมันได้หันนี่เจ้า
ถ้าไอ้บุญว่างมันได้นี่หนาวนะไอ้บุญไอ้บุญได้เมียแน่นอนนะไอ้บุญเอ้ยไอ้บุญ
เนาะ
ไอ้ห่างเมียก็แม่เฮ้ยไอ้บุญเฮ้ย
เอ้ย
มีแหละเนาะ
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยก็
ใจเย็น อ้าวนี่เติมน้ำ
ใส่น้ำเยอะๆเพื่อมันดูดบ่ยะ
ใส่แฮมใส่แฮมใส่หมดแล้วนะโอ้โ
แต่ว่า
อ๋อ
ต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้แม่กับบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่น้ำหนักๆได้
อืม
โอเคเนาะครับเนาะ
เอามาใส่แฮมบนหน้าไหม
ฮะเอาใส่เห็นนะครับ
ใส่แฮมใส่แฮมเดี๋ยวกูงุ่นไก่
ค่าค่าบินแล้วบินเห็นไหมเนี่ย
จ้ะ
อ๋อเพื่อวุ้นด้วย
งุ่นไก่จ้ะ
ใส่น้ำสักลิตรกึ่ง
เออ
ในขวดนี่ประมาณลิตรนะครับ
เอาคนเลย
โอ้นี่นะครับ
พอยัง อีกหน่อยไหม
เอาไปนะ
ใส่หมดเห็นแล้ว
เออใส่หมดแล้วก็ได้ใส่นะ
เราไม่เดือด
เอาอีกไหม
เอาใส่
ใส่เลย เป็นน้อยอย่าง
สองถุงนะ
งูนสองถุง
นี้ ก่อน
สองถุงก้อน
ก่อน
ตา
ปลาเขียวใส่ถุงเมื่อกี้
เออ <laughs> เอาใส่
ใส่เลย
ก้าวแบบถุงเดียวได้ทำไมอีหนักอีนะมาทำเหมือนกันแม่ซื้อสองถุงกันเนี่ย
เออ น้ำสักประมาณลิตรครึ่งเนาะ
ใส่น้อยก็พอน้อยก็มันจะไก่ก็พอน้ำตะเกียงกงเกียงกันกันเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวเขารอ
เดี๋ยวไก่กันไม่ได้นะ
อ่ามันก็เป็นตีนนี่กันเนี่ย
เกินกระมังเลยเนี่ย
เออ เนี่ยครับเนื้อปลากายนี่เขาลาบมาแล้วเอามาทำนี่สุดยอดเลยพอเถอะ มันยังกินหมูเนี่ยแต่มันจะหวานกว่าเนอะมันจิ้มมันสดนะครับ
เขาหน้ามันกะหนูอยู่ได้ห้อง
เนาะ อะไรเนี่ย
ขนาดน้ำพริกอย่างเดียวอะ
ฮะเพราะหมันมิกเม็ดพริกพริก
สักหน่อยอ่ะ
<laughs> สมราคาคุยแน่เนาะ
ตายอยู่บ้านแท้แกงดำน้ำพริก
วุ้นน้ำพริก <laughs> มืออาชีพอืม อ้าวนี่วุ้นเส้นนะครับ
เข้ามาดึกอะ
แช่น้ำไว้แล้วเขาจะตัด
ไม่เหละ
หันงุ่นแล้วนะกิน
มันจะตัด
มันสั้นๆหน่อย
งุ่นมาเดียว
ให้มันได้เดี๋ยวมันจะไก่
แหละ แกเด็ดท้อง
ไก่ได้ต้อง
มาแล้วนะครับก่อนเปอะวาง
ยายกินงุ่นเห็นมัน
เดี๋ยวจัดไปนะสูตรเปอะวางนี่ถ้าไปแม่จันก็ได้มันซุกวางเหรอ
ไปพออัน นั่นนั่น
ครับ
มันซุกจะไปนะเดี๋ยวไปซื้อเลือดมาสายมาเลย เอาเนี่ย ไอ้ไปเลยครับ
เอาจะเอางูใส่ละ
อ๋อครับผม
โอ้วะ
เอา
เทพักป้อมไม่หอ ใบมะกรูด
ลืม
เออใบบักกุดซอย
อยู่ไหนเนี่ย
ทีที
อ๋อนั่งต้องสมุนกะ เออ
นะ
โอ้เนาะ
น้องไก่ขัดมาน่ะ ปราบเต้าเพิ่นไปเตะเขาเตะ ติด
เนาะขี้ไก่อู้คนละ มันเอ้ยมาอยู่ใกล้เต่าเนอะเป็นหัว มันลำต้มต่ำลงหม้อแล้ว
นี่ก็โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาหมด
ไก่อะ อันนั้นกะ
พอผมเอาตัวห้างก่อนมันตะด้วยนะ
จาก อย่า ติด
ฮะ
เนาะ
มันนั่นน่ะลับปั๊มเนี่ย
ยัง จางแน่นอน
จัง
อ๋อไม่ได้ปรุงเตื้อ ใส่แล้วจ้ะครับอ๋อเกลือ
อันนั้นนะ
ครับ
เอาหมูมาละ คุ้มมาละ
คือ
หนึ่ง
นะ
ปอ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 
หมดก้ามันจะดูดก็ไอ้
เอออันนี้มันเค็มนะ
แล้วสู้
โอ้
นั่นใส่แล้ว
ใส่แล้วครับ
เออผงนัวใส่แล้วนะ
แล้วปั๊มทดสอบเปลี่ยน
ใส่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 ห้าบาท
เออ
เดี๋ยวปล่อยน้ำเดือดสักคำหน่อยเดี๋ยวผมก็พักใส่เนาะ
อ๋อครับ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 
มันยังบ่เดือดเลย
ไอ้บุญว่าปล่อยน้ำเดือดสักกำนะครับ
ว่าจะให้สิ
ใจเย็นเดี๋ยวได้จิ้มแน่
ลองมาเส้นไก่กันวะ
เออเนาะ
พอหม้อ
โอ้โหนะพอนั้นเป็นเป็นนะ ป่าเนื้อป่าเนาะ
ลองมาเส้นไก่วะ
หานี่กิน
เหมาะขนาดนะครับ
เออไปซื้อเต้าอ้น
มันตึงมาเหมือนแก๊สนะเนาะแก๊สนี่ปนปนเลอะเลอะ
ได้นะ
อืมเนาะ
เลอะอย่าง
หน้ามันอย่างมันแดงฮะมันแดงอย่างนี้
เลย
น้ำพริกนักกินนะกะ
นี่ ขนาดนักกับมือน้ำพริกนี่คุย
นักล่ำเลย
อย่างน้ำพริกนี่นะมันต้อง
กินได้ได้พวกนี้
มาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซิปกแกน
ไปอ๋อ
เฮ้ยมันเดือยมันเน้นไหนนะ
อ้าว เขียวบอกได้ละ
เอาละเอาละเอาฮะโอ้ย
ลูกปอแต่นั่น เออ
ฮะ
นี่มาแล้วเตอ
พักมันจะลง
อ่าต้นหอมผักชีนะครับ
มันจะ
กับอัน ใบมะกรูดซอยนะครับ
เดี๋ยวว่าต้องให้ปั๊มนะ ปั๊มน้อยๆเอาไปตีเลย
ฟังเสียงก้อนเปื้อวางเด้อเสียงนี่เป็นโลลีโลเล่แล้ว
เอ้ยนี่อย่างนี้
เออพอแล้ว
ยัง
อ๋อโอเค
แต่ไอ้
เดี๋ยวมาจิ้มกันนะครับคือก้อนเปื้อวางจิ้มก่อน เออ วันนี้ปูเชียงราย <laughs> มานอนที่เชียงรุ่งเลยนะครับปูจะไปลุยป่า
นอนทำแล้ว
เออคอยติดตามนะครับเนอะ
มะ
ขอให้นอนอีกสักคืน
นอน
โอ้เหมาะขนาดนะครับแกงป่าใส่วุ้น
จะนอนได้คอนี่กะ
ปลากายนะครับปลากายใส่วุ้น
หนังมันติดเริ่มก่อน
นี่ลูกจิ้น
โอ้ลูกจิ้นก็มีดู
โอ้ โอ้
ฟังเถอะ
ฮะ
ฟังเถอะ
เอออ่ะเดี๋ยวมาจิ้มหน่อยเนอะ <laughs> ครับเดี๋ยวป้าเขียวอ่ะรอกินเนี่ย
เออ
อยากเจอกินมันได้ว่ะอยากจะกินอย่างเงาะแกงป่าใส่วุ้นเนาะ
ตั้งน้ำก่อน
อ่ะเดี๋ยวคือป้ามาจิ้มก่อนนะครับ
จิ้มหอย
คุณป้า
เดี๋ยวกัน
เอาสักบึกดีกะ
จิ้มได้จิ้มมัน
เออเอาเอาเอา
เอ๊ะ
คันอย่างนี้
เดี๋ยวจะจิ้มอันนี้มันได้ขยะ
แต่
จิ้มหอดเดี๋ยวจิ้มให้น้อยก่อน
ยุ่นนี่
อืม
ว่ามันเป็นหยัง
เอา
จิ้มพอก่อน
มันจานหยัง
จากชูรส
ห่อนกัน
อืม
ไปกินด้วยเนอะ
อืม
อืม
ฮะ
เหมาะ
น้ำซุปหม้อเนาะ
เหมาะนะ
ปัดแต่ปัดแต่ไข่ต่ำน้ำพริกนะ
สุดยอดนะนี่นะไอ้บุญตำน้ำพริกนี่นะ
เนาะ โอ้ขึ้นจื่อบุญน้ำพริก
เจ้า เหมาะเจ้า
ฮะ อันนั้นกะ
ลองไปแย่หอเด้อ
เออเหมือนจิ้มปากอะ
เอาเถอะ
<laughs> เออคุณป้าบอกติดใจครับ
จิ้มกันน้ำก็เหมาะแล้ว
ขอโทษเรื่องยัง
มองไม่หน่อย
<laughs> ก็นี่มานี่คือสติสตังค์ดีๆเลย <laughs> เออน้อยๆเอออ่ะ เป็นธรรมเนียม จะจิ้มแกงวุ้นแกงปลาใส่วุ้น เออนี่ น้องงามหมดกูคนนะครับทีมงานเมียนาย <laughs> นะครับอยู่ใกล้ๆนะครับหรือผ่านไปผ่านมาแถวเชียงรุ่งก็มาแวะนะครับเนอะ
เขาก็ถ่ายด้วย วันนั้นประตูย่างเขา แกเสื้อเออแกเสื้อพอวะ ไม่กล้านะ
สุดยอดครับ
ไปหลอดจนมันโยกเหล้าเขาหน้ากิน
ฮะ
เหมาะ
เหล้านะ
แต่
ได้มั้ยวะ
ใส่
น้ำกันนะ
ค่อยใส่ค่อยมันเนาะ
ติด
งั้น ได้ได้รสชาติเหมาะ
เออ
ได้ได้ได้
โอ้โหได้ได้ได้
เพจเป็นไม่ห้างเพจไม่ห้าง
<laughs> โอเค
เพจวุ้น
ผ่านครับ
โอ้นี่โอ้ผ่านอืมโอเคครับ
แค่เสื้อพอ ขอเสื้อดำเลย
เมียอีน่ะ
อ้าวตอนนี้ปูเชียงรายนะครับอืมแฟนครับปูเชียงรายก็จัดหนักเนอะ
ตีสามก็โทรกู
นวกมาอืม อ่ะข้าเจือให้ก่อน เนี่ย
ดีกว่า
งานเมียนาย
บุญเจ็ดโมงเลยจะมาน่ะ
ยกยาข้าเจืองามกูคน
กูได้ไปห้องนะไอ้บุญผมอะ
ก่อน
นัดแฟนครับนะหกโมงหาผูก
อยู่มากินข้าวเด้อ
นัดแล้วตัวเขามาขวายได้อีก
เออ
ผมไม่เห็นละ
อ๋อครับ
ฮะ
ผ่านครับผ่าน
โอ้นี่นะครับสูตรไอ้บุญเปิ่นนะครับ ป้าเขียวเปิ่นสนับสนุน
แล้วเวลาเขาอยู่ไปแม่จานเขาไปพันไหนกะ
คนมันชอบเนาะชอบ เส้น
เนาะคนก็ชอบเนาะแกงวุ้นเส้นอืมใส่ปลา เอาอันนี้มือน้ำพริกละเดี๋ยวก่อน ก่อนน้องพี่แป๊บ
เดี๋ยวจิ้มจิ้มวุ้นสักน้อยกันเด้อ
ฮะปุ่นแป๊บว่ะตักกะตินป่า
เอาให้น้อยกะ
เออวุ้นน้ำพริกเขานี่ลีลาเยอะนะช่วงนี้นะ
เป็นมีแฟนคลับเมาอะไรเป็น
เออแฟนคลับเปิ่นนักนะครับไอ้บุญน้ำพริกนี่
เอียเอาผมลงเอียมันเทไปเอาผมขึ้นเลย
อ๋ออ๋อแหละโอ้ รอหลังคางาม
เอาให้น้อย
ครับนี่ค่าเจืออีกหน่อย อืม โอ้ ผ่านมาสองสามคนนะยกเล่างามกูคนนะ ทีมงานเฮียนายนี่นะ
กินแกงงูเราต้องเป่าให้น้อยนะ
ครับ
เป่าบ่ได้
ครับ ฮะ
เนาะ ย้ายมาได้มั้
มากอะ
<laughs> หมอกา
ผ่าน
ผ่าน
การน้ำพริกอะ
เออผ่าน
การน้ำพริกกับดึงผ่านอยู่แล้ว
เนาะ น้ำพริกป้อหมีเม็ดอีเออแฟนคลับมานี่จัดนักจัดเต็มนะครับเนอะ
เอาตา
บนเอากระป๋องเกลือมากันมะ
ตาว่าเออ
เอากระป๋องเกลือมา
อ่าเดี๋ยวชีวิตคนบ้านนอกขอไปจิ้มกัมนะครับ
หวานกับพัด
อ้าวยาฆ่าเชื้อ
แหนมกับ ต้มใส่
แก้วมือกับอัน
นะครับ
มาม่า
ตามธรรมเนียม
เนื้อก็แต่ก่อนมันแปดสิบห้า
ฮะ
งามบ่
ที่ป้าเขียวมาใส่
ฮะ
งามกูคนทีมงานเมียนายเนี่ยยกหน้าเอานะ
ก๋วยเตี๋ยวนะ เนื้อเนี่ย แปดสิบห้ากิโลแปด
เออ
จุดขาย
สิบห้า
<laughs> จุดขายชีวิตคนนอกกับยาฆ่าเชื้อ
มันจะเลย เก้าสิบป่ะ
แต่เสื้อเดี๋ยวมีแน่เนอะยาฆ่าเชื้อนี่นะ
กิโลเนาะ
จิ้มก่อนนะครับ นี่เป็นป่า
ที่นอกวัน
ปลาไก่
ที่ร้าน
ลาบแล้วก้างก็จะมีนะครับ
ดี บัดนี้แก้วมือไหน
ใกล้ๆกันเลยครับ
ร้อยสาวสามสิบกว่านี่แต่บอกซื้อสักเดือน
คน
โอ้นี่นะครับ
อันนี้มันคนละอย่างกัน มันก็มีหลายรุ่นลูก
เดี๋ยว
อันเตียเหรียญทองกับแพงน้อย
อืม
อืมล้ำไม่แต่เลย
แล้วก็เขียวจังเอาไว้เนื้อนะคะมาใส่
เนื้อปลากระเด้งดึงเด้งดึงแบบ สดๆสุดยอดโอ้ทานครับผมอืมเมนูนี่
เหมาะนะ
แฟนครับว่ากุ๊กก้อนมันน่าเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับว่าปัญหามา <laughs> มันทะลุ ปลอดแตกก็นะเป่าแอลกอฮอล์ด้วยนะ ครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับแฟนคลับที่เข้ามาติดตามที่เข้ามา คอมเมนต์นะครับให้กำลังใจ วันนี้เขาก็เอาสูตรแกงวุ้นแกงป่าใส่วุ้นเนาะ ขอบคุณตาเสิร์ชนะครับก็อาจจะเอียงน้อยเนาะบูน้ำพริก
ครับผมครับผมครับผม
อ่าคุณป้าคนสวยวันนี้มันมาตาได้ล่ะ
อันนี้เมา
มาสู้เนาะ
มาสู้วันนี้
เออก็มาเป็นอย่างเดียวโอกาสหน้า
แต่มาหมู
ทิศอึง
แฟนคลับมาหมอ
เออปุ่นครับ ปู่เชียงราย
มาไป
อึง
ก้อนเป๊ะวางสู้
ทิศอึง
สู้เนาะ
สู้ครับ
มาพูดหาใครพูดเลย
โอเคครับ
ก็ไม่ไหน
วันนี้เขาก็เอาสูตร
อึงกับน้องสาว
แกงป่านะครับใส่วุ้นสูตรแบบบ้านๆนะครับตั้งเหนือเอามาฝากนะครับ คลิปหน้าเขาจะปลาไปตั้งได้ครับนะครับคอยติดตามนะครับ แต่ห้องลุยเข้าป่าสักคำเนาะตาเนาะ
จิ้มแกงงูเนาะ
หลังจากคลิปนี้ โอ้สวัสดีครับสาวๆ
แกงงูเนี่ย
เก่ง
เมื่อกี้ว่าซื้อละสุกละ
อ่าจำเลยนะ
เอ๊ะ
ติ๊กมาไอ้กินแล้วติ๊ก
ในที่นอนแน่พอโคตรลูกเลย
อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ